เอาละครับคุณผู้ชมครับเป็นช่วงที่ทุกท่านรอคอยครับช่วงนี้พราวพยากรณ์กับผมอาจารย์นกยิปซีดวงดาวจะเริ่มพยากรณ์ดวงประจำวันจันทร์ที่ 29 พฤษภาคม เริ่มต้นที่คุณผู้ชมที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ คนวันอาทิตย์ เป็นเช่นไรมาดูซินะครับคนวันอาทิตย์ได้ไพ่8ถ้วยแล้วก็ไพ่2ถ้วยเป็นธาตุน้ำเวลาไพ่ธาตุน้ำขึ้นเนี่ยเข้ากับบรรยากาศมากๆเลยบรรยากาศฝนตกชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำหน้าบ้านน้ำท่วมน้ำขังหรือเปล่านะครับ ไพ่น้ำเนี่ยเป็นไพ่กลางคืนนะดังนั้น นะครับสถานการณ์ในช่วง 2-3 วันนี้ไปถึงวันจันทร์ก็ต้องบอกว่าการค้าการขายของคนวันอาทิตย์ไม่โดดเด่นเท่าไหร่นัก นะประคองไปก่อนแล้วกันนะฮะการเล่นหุ้นการค้าการขายต่างๆอย่าเพิ่งรีบร้อนลงทุนนะครับ ในเรื่องของการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับมีรายได้ตามปกติแต่ไม่มีรายได้ที่พิเศษเข้ามา โชคลาภไม่เด่น นะครับ โชคลาภยังไม่ถือว่าเด่นนักเล่นตามคนอื่นจะเป็นจังหวะที่ดีของคนวันอาทิตย์ ความรัก นะครับจะห่างจากคนที่เรารักเพราะหน้าที่การงาน นะครับวิธีแก้ไขถ้าไปเที่ยวภูเขาหรือน้ำทะเล หรือไปเที่ยวต่างจังหวัดให้ไปด้วยกันนะคนวันอาทิตย์อย่าแยกกันไปเป็นวิธีที่ดี ความรักของคนโสดยังหลงรักข้างเดียวอยู่ เลขที่ถูกโฉลกสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ คือเลข2 8 และ 7 อย่าลืมตาม 7 ด้วยนะครับ เอาละครับต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันจันทร์ ในมือผมเป็นไพ่7ไม้เท้าและ1ดาบ คนวันจันทร์ที่ป่วยอยู่จะแข็งแรงขึ้น จะรู้สึกเลยว่าตัวเองมีพละกำลังร่างกายแข็งแรง มีความเข้มแข็งในการงาน คนวันจันทร์ที่ต้องการที่จะผลักดันงานให้บรรลุตามเป้าหมาย ได้ยอดขาย เสนองานประมูลงานชนะเลิศลุย ประกวดร้องเพลง ประกวด งานต่างๆนะฮะแม้กระทั่งสมัครลงรับเลือกตั้ง อบต.ผู้ใหญ่กำนัน ประธานได้สำเร็จแน่นอนไพ่ขึ้นคู่แบบนี้หมายถึง ดวงมาไม่ต้องรอโชค คุณมีความสามารถอยู่แล้วจะทำอะไรรีบเร่งทำการขายตรง ก็จะมียอดเพิ่มนะฮะสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายได้ในเรื่องของการเงินมาจากงานนะครับ วันจันทร์ที่มีคดีความหรือมีการทวงถามเรื่องหนี้สินจะได้รับการชำระ ความรัก คนวันจันทร์ที่เคยใจอ่อนกลับใจแข็ง กระด้าง โกรธง่ายหายยาก ไม่ใช่หายเร็วนะ อันนี้เป็นข้อเสียจะทำให้เป็นที่เบื่อหน่ายของคนรักคนวันอังคารจะให้ความสนใจในเรื่องของการเงินมากเป็นพิเศษ จึงมีโอกาสที่จะเกิดโชคลาภได้ เลข 1 เลข 7 และเลข 4 เป็นเลขมงคลสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ อย่าลืมนะครับผมย้ำว่าเลขมงคลนะครับไม่ได้ใบหวยนะฮะ ต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันอังคารนะครับ คนวันอังคารนะครับแหมไพ่แบบนี้ต้องบอกว่า เป็นไพ่ที่ดีเหลือเกิน สำหรับคนวันอังคารที่ต้องการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ไพ่พระสังฆราชที่ติดกับไพ่ราชินีถือถ้วยแปลว่า คนวันอังคารที่ทำบุญมาผลบุญกำลังให้ผล หมายความว่า จะได้เงินจากผู้ใหญ่ และจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คำว่าผู้ใหญ่แปลว่าพ่อแม่สามีหรือเมียที่แก่กว่า ผัวที่แก่กว่าก็ได้ลุงก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้สิ่งที่มองไม่เห็นก็ได้ที่คุณบูชาอยู่ต้องการเงินได้เงินต้องการงานได้งานนะครับ ทำดีได้ดีมีนะครับคนวันอังคารเป็นจังหวะที่ดีแปลกมากสัปดาห์นี้คนวันอังคารใจเย็นลง นะครับมีสติมากขึ้น นะครับให้ความใส่ใจในครอบครัวลูกสามีภรรยา โอ้โหถือว่าดีครับและมีโชคด้วยนะครับโดยเฉพาะคนวันอังคารที่ปฏิบัติธรรมกรรมฐานตั้งจิตอธิษฐานคนวันอังคารที่ผิดหวังเรื่องความรักจะสมหวังด้วยแรงอธิษฐาน จะได้รับการสนใจใส่ใจจากคนที่เรารัก เลขที่ถูกโฉลกคือเลข 2 เลข 5 และที่สำคัญนะครับ อย่าลืม 9 ด้วยครับ นะครับ2 5 9 เลขสวยมากสำหรับคนวันอังคารนะครับ ต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันพุธ นะครับวันพุธไพ่ในมือผมเป็นไพ่จักรพรรดิและไพ่เทมเพอเรนซ์นะครับสองใบนี้อยู่ในไพ่ชุดศักดิ์สิทธิ์ดังนั้น จึงทำให้ดวงวันพุธในช่วงนี้แข็งแรง โอ้โหดีจังเลยถ้าป่วยอยู่มีเคล็ดลับว่าย้ายหมอย้ายโรงพยาบาลตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งจะดีขึ้นจะพบยาดีหมอดีสุขภาพแข็งแรงการงานมีการปรับเปลี่ยนปรับตัวปรับปรุงสามปรับดีขึ้นแน่นอนได้ทั้งเงินได้ทั้งกล่อง นะครับเร่งค้าขายค้าขายออนไลน์ค้าขายตรง หรือว่าค้าขายอยู่กับที่แม้กระทั่งทำงานประจำยังเป็นที่รักของ หัวเจ้านายเลยคนวันพุธนะครับ ถือว่าดีในเรื่องงานและเงิน ในเรื่องความรักไม่ดีครับ จะทะเลาะขัดแย้งกับคนรัก เพราะตัวเองเอาแต่ใจขี้งอนเกินไปหรือเปล่านะฮะลองดูซินะครับถ้าเขาไม่ปรับเราก็ปรับ อย่าลืมนะครับเพราะคนวันพุธเป็นจังหวะของการปรับเปลี่ยนที่ดีให้อภัยคนรักหน่อยก็จะเป็นสิ่งที่ดี คนวันพุธเลขที่ถูกโฉลกคือเลข 4 1 และ 4 อาจระวังเลขคู่หรือเลขเบิ้ลนะครับมีดวงโชคถึง 80% สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธครับ ต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันพฤหัสนะครับคนวันพฤหัสได้ไพ่ Judgment และไพ่อัศวินถือเหรียญ ในภาพนี้บ่งบอกถึงการถือเหรียญบ่งบอกถึงการปรับปรุงเนี่ยถูกแบ่งเป็น2อย่างครับ คนวันพฤหัส1กำลังเคลียร์งานเก่า งานที่ค้างที่ดินพ่อหางหมูคนวันพฤหัสกำลังเคลียร์ให้มันเรียบร้อย 1 2 คิดว่าจะทำอะไรต่อดีหลังจากเคลียร์แล้ว 3 มีการปรับปรุงภายในจิตใจดีขึ้นมั่นคงขึ้นมีสติมากขึ้นคิดงานออก คิดช่องทางหาเงินออกดังนั้น สัปดาห์หน้าคนวันพฤหัสจะ จัดตั้งองค์กรบริษัทหจก.ร้านค้าจัดทำเพจทำเฟซใหม่ค้าขายออนไลน์หรือแม้กระทั่งเดินทางลุยได้เลยเป็นจังหวะดีในการ make money ในเรื่องความรัก คนรักเก่าจะกลับมาพูดคุยด้วยนะครับ ถ้าโสดจะเจอคนรักในอดีตชาติเลขที่ถูกโฉลกคือ 2 2 และ 1 อย่าลืมนะครับอย่าลืมตามเลขเก่านี่เป็นเคล็ดลับของคนวันพฤหัส ต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันศุกร์ คนวันศุกร์นะครับไพ่แบบนี้ขึ้นมาได้ยังไง เป็นไพ่10ไม้เท้าและ10ดาบ เป็นไพ่ต่างธาตุแต่หมายเลขเดียวกัน มีค่าแปลว่าเวรกรรม ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมันบ่งบอกว่าคนวันศุกร์กำลังถูกกรรมตามสนองครับ ถ้าเกิดคุณทำไม่ดีมาก่อนหน้านี้ขี้เกียจไม่สนใจงานหรือมีปัญหากับผู้ร่วมงานช่วงนี้คุณจะมีปัญหาที่แก้ไม่ตกครับ ปัญหาเรื่องงานแก้ไม่ตกปัญหาเรื่องเงินยังแก้ไม่ได้ครับนี่คือดวงของคนวันศุกร์ครับ ต้องดึงใจตัวเองให้เย็นลงขยันมากขึ้นมีสติครับอยู่คุณอยู่กับตัวเองอยู่กับใจตัวเองอย่าไปคิดมากนะครับคนวันศุกร์นะครับระวังสุขภาพด้วยจะมีปัญหานะครับผมหยิบเพิ่มให้อีกใบเป็นกำลังใจให้สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับได้ไพ่ ราชินีถือไม้เท้า จะมีค่าใช้จ่ายเต็มไปหมดเลยครับไพ่ตัวนี้นะครับ ถ้าคุณขยันคุณจะได้งานดีแต่ปรากฏว่าคนวันศุกร์จะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดครับ เลขที่ถูกโฉลกคือเลขเดิมเลขที่บ้านเสี่ยงโชคได้และเลข1 0และเลข3ครับนี่คือเลขมงคลของคนวันศุกร์สุดท้ายครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันเสาร์ คุณผู้ชมที่เกิดในวันเสาร์นะครับได้ไพ่9เหรียญและ6เหรียญครับไพ่แบบนี้เป็นไพ่ธาตุดินเงินมาครับค้าขายดีมีกำไรยิ่งขยันยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งได้นี่คือคำนี้คุณให้กับจักรวาลจักรวาลก็ให้คุณคนวันเสาร์กำลังจะได้รับผลตอบแทนกลับคืนมาจากการเสียสละและการเป็นผู้ให้นะครับยิ่งทำบุญยิ่งได้ครับ แต่ความรักสวนทางนะครับความรักไม่โดดเด่นเลยสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ดังนั้นสัปดาห์หน้าวันเสาร์มุ่งไปในเรื่องของการงานและการเงินนะครับการมีปัญหาในเรื่องการเงินที่ผ่านมาจะแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีนะครับถ้า ทำนิติกรรมกู้เงินนะครับจะได้เงินมาช่วยเหลือหลังจากที่มีการแก้ไขไปแล้ว เลขที่ถูกโฉลกสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์คือเลข9กับ6ติดติ่ง3ไว้นิดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ